เป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจเหลือเกินวัยรุ่นไล่แทงกันที่พระประแดงไล่แทงกันกลางถนนเลือดสาดเลยนะครับหลังจากนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิตสาเหตุเนี่ยมาจากการมองหน้ากันครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในซอยสุขสวัสดิ์ 74 ตำบลลัดหลวง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ จะเห็นวัยรุ่นสองฝ่ายนะครับเปิดศึกกันกลางถนนแบบนี้
ค่ะ
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชายมากันสองคนนี่ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ชายขี่มากับผู้หญิง จะเห็นนะครับว่ามีการลงจากมอเตอร์ไซค์มาชายเสื้อดำที่มากับผู้หญิงเนี่ยเอามีดไปปักที่คอของชายเสื้อแดง หลังจากนั้น ชายเสื้อดำ ก็พยายามจะทำร้ายเขาต่อนะครับแต่เพื่อนของชายเสื้อแดงเนี่ย
ค่ะ
วิ่งเข้ามา แล้วก็เอามีดมาแทงที่ลำตัวของชายเสื้อดำหลายครั้งก่อนจะแยกย้ายกันไป ชายเสื้อดำที่ไปแทงชายเสื้อแดงที่คอเนี่ย ก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปพร้อมกับผู้หญิงครับแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยมีเลือดที่หยดไหลเป็นทางเลยนะครับ
อืม
ตัวเองโดนแทงที่ลำตัวไปด้วยไง
ค่ะ
เนี่ยไหลเป็นทางแบบนี้ หลังจากนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้ไม่ไกลครับแค่200เมตรไปชนกับเสาไฟฟ้าเสียชีวิต หลังตำรวจสภ.พระประแดงเข้าตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตอายุแค่16ปีครับมีบาดแผลถูกแทงที่ลำตัวหลายแห่งนอกจากนี้ยังพบรถของผู้เสียชีวิตล้มพิงกำแพงเสาไฟฟ้าใกล้ๆกันก็มีร่องรอยการชนมีมีดสั้นทำครัวพร้อมกับปลอกตกอยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุตำรวจก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ ส่วนอีกฝ่ายชายเสื้อแดงที่โดนมีดปักคอเนี่ยก็บาดเจ็บเหมือนกันอาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน ด้านผู้หญิงที่มากับผู้เสียชีวิตเล่าว่าเธอเป็นเพื่อนกันครับก่อนเกิดเหตุกำลังจะขี่ไปหารุ่นพี่แต่ระหว่างทางดันไปเจอกับคู่กรณีที่ไม่ได้รู้จักกันฝั่งนั้นเขามองหน้ามา เพื่อนของตนก็เลยตะโกนถามไปว่ามองหน้ามีอะไร
ค่ะ
ฝั่งคู่กรณีก็เลยไปเรียกรุ่นพี่มาตบหน้าเพื่อนที่เสียชีวิต จากนั้นเพื่อนก็เลยขี่รถตามเอามีดไปแทงคอเขาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวไปฟังเสียงครับ
ฝั่งหนูมันมามองหน้าเพื่อนหนู
อ๋อมองหน้าเราฝ่ายเราก่อน
ใช่มันบอกคนนี้เพื่อนหนูมันเลยโกนไปบอกว่ามองหน้ามีอะไร
อ๋อตะโกนถามไปให้มองหน้ามีปัญหาอะไรโทรถามฝ่ายนู้นไป
ใช่แบบมาโกน
แล้วไงต่อ
แล้วฝั่งหนูมันไปเรียกรุ่นพี่มา
ฝั่งนู้นเรียกรุ่นพี่มา
คราวนี้มันก็จะมาตบหน้าเพื่อนหนู
อ๋อนี่มีเหตุตบหน้ากันก่อนถูกไหมก่อนที่จะแทงกันถูกไหม
ใช่ มีเหตุ
เบื้องต้นตำรวจอายัดตัวผู้ร่วมก่อเหตุไว้ครบทุกคนแล้วนะครับหลังจากรักษาจนปลอดภัยก็เดี๋ยวจะเอาตัวมาสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงกันต่อไปและเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายอาจจะมีเรื่องอะไรมาก่อนไม่รู้แหละเป็นคู่อริกันมาก่อนหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวว่ากันไป
ค่ะ อืม
แต่ว่าพอมาเจอกันมองหน้ากันกลายเป็นมีเรื่องเหตุการณ์บานปลาย
อืม ค่ะ
กลายเป็นเหตุสลดแบบนี้อายุแค่16นะครับ
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะเหตุการณ์นี้น่าเห็นใจผู้ปกครองของน้องทั้งสองฝ่ายที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยนะแล้วต้องมารับผิดชอบแทนลูกของตัวเองค่ะ